ภาษาไทยเลย นอนลง ครับเห็นเป็นวิดีโอตัวอย่างพร้อมๆกันนะครับคือ ทุกคนรู้และทุกคนยอมรับนะครับช้างคือฉลาดมาก ฉลาดชนิดที่ว่าเราสามารถสอนอะไร ให้กับช้างได้สอนด้วยคำศัพท์อะไรหรือ เปลี่ยนคำศัพท์ เป็นภาษาใดๆก็ได้นะครับคือที่ผ่านมาตั้งแต่ บัวทองมาถึงเนี่ยก็คือวันแรกนี่คือ สับสนก็ไปหมดอ่ะเราก็พยายามจะบอกว่านอนลงนอนลงพูดประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงอ่ะไม่มีทางลงเลยไม่รู้เรื่องด้วยซ้ำแถมแบบ เอ่อมองหน้าเราแปลกๆประมาณว่าเราอะไรเนี่ยเป็นใครพูดภาษาอะไรวะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย ก็ จนกระทั่งคุยเขาไปนึกได้